กินกาแฟไม่มีช้อนชงจะทำไงดี มันไม่ยาก มันก็มีอยู่ร้อยแปดวิธี แต่วันนี้จะนำเสนอวิธีที่สามสิบสาม มันก็ไม่ยากนี่ มีนี่ ไปได้ของแก่ของฟรีมาตามงานวัดงานวา หรือโรงทานต่างๆ ได้กาแฟมา อ่า เราก็ฉีก ฉีกตรงนี้ นี่ ฉีกซอง นึกออกไหมนี่ ฉีก ดูดู วันนี้ไม่มีมือกล้องถ่ายเอง ตั้งเอง ฉีก แก้วนี่ เก็บมาจากถังขยะหรือที่ต่างๆ อย่าไปทิ้งเสียดาย เทใส่ นี่ นี่ ดู เทใส่เห็นไหม อืม เอาน้ำร้อนนี่ น้ำเย็นก็ได้ เทใส่เห็นไหม มันร้อนอยู่ นี่ ดูดูจะวางวางวาง ไม่มีตากล้องวันนี้ ทำคนเดียวนี่ พับนี่ พับนี่ พับซอง นี่ เห็นไหม นี่นี่ พับ วิธีพับรีด นี่นี่ นี่ ไม่มีช้อนนี่ ทำนี่ ก็บอกอยู่ มันมีร้อยแปดวิธี แต่วันนี้วิธีที่สามสิบสาม เอานี่ เอานี่ช้อนโคน มันง่ายๆ มันไม่ได้ยากอะไรเลย โอ้ย ไม่มีช้อนชงก็เอา นี่ พับนี่ นี่ กาแฟนี่ชงก็ได้ แล้วก็ทิ้งไป หรือไม่มีจริงเอานิ้วตัวเองนี่คน แต่นี่มันร้อนอยู่ เออ ไม่กล้าคนก็ตามนี้ เข้าใจไหม เข้าใจหรือยัง มันง่ายๆ ให้นำไปใช้แล้วนำปฏิบัติกัน มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ โอเคไหม